กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ เกมมังกรใหม่ล่าสุดนะ คงไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนมังกรที่แล้วนะที่เป็น เอส พี นะผมเนาะก่อนจะไปเล่นเกมครับใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะครับผม อ่าแพ็ค นี่ทิ้งหยวนนะใครจะเติมแพ็คของ Honkai Star Rail ตามนี้เลยครับแพ็คอย่างนี้เลยนะใช้ ไอ ดี พาสในการเติมนะส่วน ซี วี เอ็ม นะใครยังเล่นอยู่ก็แพ็คนี้นะครับเติมได้เฉพาะ Ruby เท่านั้นเนี่ยแพ็คนี้ก็ทำให้เก่งขึ้นเนาะเนี่ยก็มีเกมใหญ่ๆใน store ไทยมีเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นเกม Genshin Impact อาร์ วี และ Lost Origin นะอีกอย่าง Daemon Sega นะฮะมีเยอะแยะมากมายแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามก็จะเป็น Out the Plane นะฮะเปิดนะผมเนาะแล้วก็ อะไรไว้เกมหนึ่งลืมเนี่ย ที่เหมือนพุชชิงเกเลเว่นนะนะประมาณนั้นนะเดี๋ยวถึงเวลาก็จะบอกอีกทีนะครับผมเนาะ ยังไงเราเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง Over Top Up นะครับผม เนี่ย มังกรคราวที่แล้วนี่ทั้งยากทั้งโอ้โหอะไรไม่รู้สารพัดเลยอันนี้ ไม่ครับอันนี้มาใหม่ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะเป็นยังไงบ้างนะ อ่าผมเล่นแบบ test ก่อนนะมีอยู่เซิร์ฟเดียวนะตอนนี้นะเซิร์ฟหนึ่ง อ่ามาถึงก็ติดเกาะครับมังกรสองตัวนอนแพอยู่ในอาบแดด แล้วก็เอ๊ะสงสัยว่าตัวอะไรครับเนี่ย อ๋อดีใจอ้าวเกาะมาติดมังกรนะใช่ไหม ไม่รู้มังกรดีมังกรร้ายนะมาติดกันแล้ว เรียบร้อยครับมี อันนี้เนี่ยเป็นมังกรเผ่าดีของเรานะอันนี้คือจะเป็นเผ่าที่เป็นศัตรูเราอะ ภาพเนี่ยก็โอเคนะ เหมือนของฝรั่งอะ เหมือนการ์ตูนฝรั่งเนี่ยอันนี้ก็ ใช้ไปก่อนครับของแจก ตุบตับตุบตับตุบตับเข้าไปนะ อันนี้ก็ใช้ skill ครับผม เออให้มันได้อย่างนี้หน่อยนะ แต่อันนี้น่าจะเป็น idle หรือเปล่านะ นี่ครับอย่าบอกได้ตัวนี้มาเป็นของเรา ใช่ไหม นี่ไง มาช่วยตัวนี้ หลายเผ่าเว้ย เออทำน่าสนใจอยู่นะ แล้วก็นี่แล้วก็เอาตัวแถวหลังมายิงนะผมเนี่ย อ่าที่จัด สองตัวแรกเป็นแท้งครับผม ตัวหลังเป็นตัวยิง นี่เกรดมานาขึ้นไวด้วย ไอ้เยี่ยงเรียบร้อย <laughs> เกมนี้ผมจะ stream ทำคลิปแล้ว stream แต่ตอนหัวค่ำยังไม่ไหวอะร้อนปวดหัวชิบหายเลย เออ ใครเคยร้อนจนแบบปวดหัวข้างเดียวไหม โอ้โหในวันนี้มันร้อนมากเลยนะ ขนาดผมเปิดพัดลมเปิดหน้าต่างเปิดทุกอย่าง เออขึ้นมาแม่งละอุ เนี่ยเพิ่งเพิ่งจะหายร้อนแล้วเนี่ยผมมาอัดคลิปเนี่ย สามทุ่มกว่าเนี่ย เหลือเชื่อนะ เนี่ยมันจะเป็น เกาะมาเนาะ เออแล้วก็สู้ไปนะผม เดี๋ยวดูว่ามันใช่อันนี้ตอนไหน โอ้มือถือลากได้ด้วยนะ อ่ะลากให้โดนแล้วกัน ก็ใครไม่มีเกมใหม่ๆเล่นก็เกมนี้ผมว่า เอาเรื่องเหมือนกัน โอ้โหเจอแล้วครับผม ตัวเบอร์เลอร์เลยนะฮะ โคตรเท่ตัวนี้ สู้เลยดีกว่า ใหญ่ๆชอบโอ้โหไม่ได้สู้ว่ะเฮ้ยโถ่ ไม่แน่อาจจะได้สู้เพราะว่า เหมือนเป็นเกาะเป็นบอสเนาะ นี่ผมก็ ปล่อยไปอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมันเลิกสอนหรือยังวะโค้ดเคิร์ดไม่มีแจกเลยนะ เปิดเซิร์ฟมาไม่ไม่แจกเลย นี่มันยังสอนอยู่นะผมยังไปไหนไม่ได้เลย เอาแล้วครับ มีการอัพเกิดขึ้นนะ อันนี้ใส่อาวุธ เท่ดีว่ะตัวนี้ อ่าครับมันยังสอนอยู่นะฮะหนึ่งขีดห้ายัง ไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน จะรีก็ต้องใช้เวลาหน่อยอะ ไม่สนแล้วครับยิงอย่างเดียวนะครับ มันก็ไม่ได้นานนะเพราะว่าไอ้นี่มันยิงทีเดียวตายทีเดียวตายตลอดเงี้ย มันจะเริ่มเกาะอ่ะเลิกสอนแล้วนะฮะรับเพชรไปเอายังนี่มา อ๋อมีถังถังหญ้าด้วยครับทุกคน <laughs> มีถังหญ้าให้เตียนด้วยแล้วก็รับของ เป็น quest ว่ะ แจกน้อยนะเพชรเนี่ยยี่สิบเอง มาแล้วโถ ได้ได้เจอกันไหมเนี่ย โอ้โห ชายชอบใหญ่อย่างเงี้ยผมชอบนะ มันรู้สึกได้แบบถึงความดุดันและความเสียวนะ มาแล้วจ้าเฮียตัวโคตรใหญ่ฮะ อย่าได้ตัวนี้เลยได้ไหม โอ้ยถ้าได้ตัวนี้คือสู้ใครก็ได้อะ เบลเลอร์เทอร์เลย เวลาเรามีแท้งสองตัวนะฮะ เปี้ยงเรียบร้อยแท้งกูโดนแล้ว โอ้มันจิกแรงมากครับผม อือเฮ้ยมีคนมาช่วย โอ้โหนี่มันมังกรหรือฟีนิกซ์วะเนี่ย <laughs> นี่ครับดอกเดียวน่าจะตายเลย วินี่ตัวฮิว เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตื่นเต้นครับ ใช้ท่าไม่ตายก่อน โอ้โหตัวนี้อยากได้ครับเท่จัด ฮิวทีเต็มหลอดเลย ไหวไหม เฮ้ย โธ่แถวหลังตายอีกแล้ว ต้องให้ตัวนี้ฮิวช่วย คือฮิวโคตรแรงเนี่ย ผมว่ารีหาตัวเนี้ยแจ่มสุดแล้ว แล้วก็ใช้ damage ตัวไหนก็ได้ แล้วก็เอาไอ้เนี่ย โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่โหดจัด เนี่ยไอ้ฟีนิกซ์เนี่ยมังกรฟีนิกซ์เนี่ยโอ้โห ได้ใจมาก สุดยอดหนังแขกแจกไหมแน่จริงแจกดิ อ่ามีการสร้างบ้านด้วยทุกคนแบบเหมือนฐานทัพมังกรดูดิ เนี่ยมีปลูกต้นไม้บนบนที่ของเราเนาะ เฮ้ย ทำอะไรละอะไรละ <laughs> งง อ๋อที่ summon เหล่ามังกร แสดงว่าตู้นี้ไม่มีไอตัวตะกี้ นี่ดูดิ ล็อกตู้ไม่หมด สองพันเจ็ดร้อย โอ้โหตู้หนึ่งแพงมากเนี่ย ดูฉากเปิด อองค์หญิงมังกร ผมว่าตัวนี้ต้องได้ทุกคนน่ะ <laughs> จริง นี่เรามีแท้งหลายตัวแล้วนะเนี่ย ของแจกครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน บังคับนี่ว่า แท้งสามตัวแล้ว เอ้า ทำไมเอานี้มาอยู่หน้าอันนี้มันก็แท้งเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ยมันเป็นสายนี่ว่า สายใครสายมันหรือเปล่า แต่มันเป็นแท้งรูปโล่อะ ไอ้ยาโจมตีระยะไกลได้ดีเว้ย แถมเป็นตัวม่วงด้วยนะผม เออแจกตัวม่วง ใช้ไปก่อน โหต้องเปิดระบบยาวแน่ๆ <laughs> ใครเห็นก็เล่นเลยนะผมเซิร์ฟหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะดูว่าจังหวะรีมันจะตรงไหนนะฮะ อันนี้ด่านสองขีดสองแล้วเนาะ แต่ว่าดูดีว่ามันจะรีได้ตอนไหน ไอตัวยิงแถวหลังแล้วถ้าได้ซ้ำมาเนี่ยผมว่าน่าจะเอามาทำดาวหรือเปล่า น่าสนใจมาก ดีกว่ามังกรไอ้นั้นเลยเว้ย เอ็น เอฟ ที อ่ะ นี่เรายังไม่ได้อัพเลยนะ ดีอยู่ครับมันยิง แถวหลังได้ด้วยแล้วก็มีสตันได้ด้วย โอเค พอยังไงน้อง แอบดู damage ก่อน อืมสองตัวนี้ damage มากเขา เดี๋ยวนะปรับพงปรับภาพแม่งตั้งค่าตรงไหนเนี่ย อีเวนต์ นี่เติมครั้งแรกเหรอ ถ้าเติมครั้งแรกได้ตัวนี้เอานะเนี่ย ไม่ได้ปะ เนี่ยโอ้โห ได้มาสิบเศษเอง โหดได้ตัวเนี้ย ตั้งค่ารูปโปรไฟล์นะ ภาษา โอ้มีสองภาษา นี่เราฟังเสียงเอฟเฟกต์ โอ้นี่ปรับภาพได้อีกนะครับผม เอฟ พี เอส ปรับตรงนี้ได้นะฮะ เราจะมาฟังเสียงมังกรคำรามกันนะฮะ เล่นแล้วก็เพลินหยุดไม่ได้นะ เสียดายอากาศร้อนแม่ง ไม่งั้นผมเล่นมันๆแล้วเนี่ยเปิดระบบยาวๆแล้ว คูณสองมาแล้ว เอฟเฟกต์แม่งกระหล่องก้อง โป๊ปะโป๊ปะโป๊เป๊ะอยู่นะฮะ ไม่มีแบบร้องมังกรร้องอะไรอย่างนี้เลยนะ นี่ก็มันจะสอนเราอัพแล้วนะผม นี่ skill เพิ่มขึ้นมานะฮะ อัพต่อได้ไหม เอาตัวนี้นำนะเป็นแท้ง อ๋อใช้อันนี้ด้วยม่วงๆเนี่ยหมดแล้ว อ่าก็มีเป็นด่านเป็นด่านไปนะฮะ นี่ไงได้มาอีกพันหนึ่ง ไอ้ม่วงๆนี่สำคัญเอาไว้อัพนะฮะ โอ้โหไม่มีน่าจะมีกดแบบทีเดียวเนาะ ไอตัวฟ้าที่ยิงแถวหลังอะถ้าได้เศษเนี่ยผมว่าเปิดถ้าได้ซ้ำมาก็ได้นะ เออมันก็ใช้ได้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ อะไร festival นะฮะโอ้โหที่หนึ่งได้ของ มีชิงความที่หนึ่งด้วยนะ ได้คงได้ของกัน อีเวนต์โอ้โหตึม หนึ่ง day ได้ไปแล้ว นี่เดี๋ยวจะได้อันนี้ซ้ำวันที่สอง วันที่สามได้ตัวมังกรตัวนี้คาถาแล้วก็มังกรตัวที่เจ็ด แสดงว่าสูงสุดตัวม่วงเลยฮะ เจ็ดวันนี้แจกกระจุย อันนี้ก็จะแจกอีกนี่ นี่มีการ summon โอ้โหมังกรตัวนี้เท่จัด ห้าวันนะเหมือนตู้ limited ใช่ไหม เนี่ย โอ้โห ไปด่านสองขีดห้าก่อน อัพมาแล้วน่าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วเรา ติดเผาไม่ได้ด้วย โอ้โหมันเพลินมากเลยอะทุกคน คลิปแม่งยาวจัดแล้ว เดี๋ยวต้องมาเปิดระบบยาวๆอีกนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้ผมขอเล่นไปยาวๆก่อนแล้วกันเนี่ยอยากดูระบบเป็นยังไง ไม่ใช่หรอกอยากเปิดมังกรดูว่าเกลือไหมแค่นั้นแหละ ยังไงก็เอาไปเล่นกันนะครับผมใครชอบแนวมังกร น่าสนใจมาก เล่นเพลินดีครับสนุกอยู่นะฮะภาพสวย ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ฝากร้านเติมเกมท็อปอัพด้วยนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม